วันนี้มาทำขนมถ้วยหน้าแตกมันทานกันค่ะเพื่อนๆ ขนมไทยประยุกต์ค่ะ สูตรนี้นอกจากอร่อยแล้วยังสวยงามด้วยค่ะ สามารถเพิ่มมูลค่าได้เลยนะคะ ส่วนของแป้งตัวขนมชั้นล่าง เราจะใช้แป้งข้าวเจ้า หก ช้อนโต๊ะ แป้งมัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แป้งท้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ กะทิ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ส่วนน้ำอัญชันเราจะใช้ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวเราจะใช้ หนึ่งร้อย กรัม ความหวานปรับตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยค่ะ เราจะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนละลาย แล้วเราก็จะนำมากรองหนึ่งครั้งนะคะ เวลานึ่งตัวขนมของเราก็จะเนียนนุ่มค่ะ เราจะนำพิมพ์ของเราไปนึ่งไฟก่อน สอง นาที จากนั้นก็เอาขนมมาหยอดได้เลยค่ะ เราจะใช้เวลาในการนึ่ง สิบ นาทีเลยนะคะ ที่ต้องนำพิมพ์ไปนึ่งก่อน สอง นาที เวลาแกะขนม ขนมก็จะแกะออกง่ายเลยค่ะ แต่เพื่อนๆต้องรอให้ขนมของเราเย็นตัวก่อนนะคะ ถึงจะแกะออกจากพิมพ์ได้ จากนั้นเราก็มานึ่งถ้วยตะไลทิ้งไว้ ห้า นาทีค่ะ พอครบเวลาเราจะมาหยอดขนมชั้นแรกกันก่อนนะคะ ก่อนหยอดขนมทุกครั้งเพื่อนๆต้องคนแป้งก่อนนะคะ เราจะใช้เวลาในการนึ่ง สิบ นาทีจนกว่าแป้งของเราจะสุกใสค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมทำหน้ากะทิกันค่ะ วันนี้เราจะใช้หัวกะทิสำเร็จรูป สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ เกลือปลายช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ ความหวานปรับตามความชอบของเพื่อนได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาขนมที่เราแกะออกจากแป้นพิมพ์มาใส่หน้าขนมได้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำขนมถ้วยขนมไทยประยุกต์นะคะ เราจะแต่งหน้าให้สวยๆค่ะ หรือเพื่อนๆไม่ต้องแต่งหน้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ สูตรนี้จะใช้กับขนมถ้วยธรรมดาปกติได้เลยค่ะ พอเราแต่งหน้าขนมจนครบแล้วเราหยอดหน้ากะทิได้เลยค่ะ เราจะเปิดไฟแรงสุดเลยนะคะ ใช้เวลานึ่ง ห้าถึงเจ็ด นาที กะทิของเราก็จะแตกมันแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆปิดแก๊สและยกขนมออกมาพักได้เลยค่ะ สูตรนี้จะได้ สิบสอง ฝา หก คู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำในปริมาณที่มากเพื่อนๆเพิ่มสูตรได้เลยค่ะแต่สูตรนี้หวานหอมอร่อยมากเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นใบเตยก็จะหอมใบเตยกว่านี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใช้กะทิสดก็จะหอมมันกว่านี้เหมือนกันค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ